อ้าว
ครับเราจะมาลองเครื่องยันม่าให้ลูกค้านะครับ สาม ที เจ็ดห้า เอช แอล นะครับ รุ่นนี้ เอช แอล นะครับ รหัสท้ายเครื่องเป็น เอช แอล นี่จะไม่เหมือน เจ็ดห้า ธรรมดานะครับ เพราะว่า เจ็ดห้า เอช แอล นี่ก็จะทำ oversize ขึ้นมาให้มันตัวใหญ่ขึ้น เราจะลองน้ำให้ทุกตัวนะครับ อ่า เช็คปั๊มน้ำให้ลูกปืนปั๊มน้ำแน่นๆนะครับผม เครื่องสภาพสวยๆครับ อ้าวฟังเสียงเลยครับ ไป โอ้โห เปิดน้ำมาเลย เดินเบานิ่งขนาดนี้เลยครับผม ควันเงินในเสียไม่มีไหลเลยครับ อ่า สุดยอดครับตัวนี้ สภาพนางฟ้าครับ โอ้โห ข้างในขาวแวบเลยว่ะ น้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ อ่า เห็นนะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นมาเลี้ยงกระเดียวนะครับ โอ้โห ลมดันก็ไม่มีครับ เบาเบาน้ำหน่อยโอ้เบาน้ำหน่อย อ่า โอ้โห เดินเบานับรอบได้ครับเนี่ย สุดยอดครับตัวนี้ โอ้โห เร่งไม่มีสะดุดครับอ่ะใครได้ไปตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ไปยาวๆไปเลยครับ โอ้โห ลมดันยังไม่มีเลยครับ เร่งให้หน่อยนึง โอ้ ไปแจ๋วครับ ไป ดูดิครับ แรงงานแรงเวียงครับแจ๋วครับ